สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันชัยกาแก้วนะครับ บารมีหลวงปู่โตวันชัยนะครับ วันนี้เรามาดูพระสมเด็จกันนะมาส่องดูเนื้อกันนะครับ องค์นี้ลงหลายรอบนะครับ แต่เราให้มาดูเนื้อชัดๆ วันนี้อุปกรณ์พร้อมครับ สวยไหมครับ ครับ ครับมวลสาร สวยครับองค์นี้อยู่กับผมมาหลายปีแล้วครับ ใครเป็นเพื่อนผมก็ได้เห็นนะ ลงบ่อยครับ ครับ จะได้บินไปนิดนึงครับ ที่ขอบด้านบน ดูครับ ดูตามซอกแขนดู ธรรมชาติความเก่าเห็นไหมครับ ดูเม็ดมวลสาร ทั่วองค์พระเลยครับ ดูเนื้อที่ปีที่แยกครับ ผ่านอายุ สวยครับ ถ้าได้สองนิด มันครับพระสมเด็จ ยิ่งสองยิ่งมันนะ นี่ผมไม่ลงกล้องนะครับ มาให้ชมกันเฉยๆนะครับ ไม่ได้มาอวดอะไรนะครับ แต่ใครเก็บแนวทางเหมือนผมครับ ได้พระแท้แน่นอน ครับ ดูครับ เม็ดมวลสาร ดูการ ยุบการเหี่ยวการย่นของเนื้อ นะครับ ขอบข้าง สวย ดูเกศท่าน เมื่อก่อนผมแช่น้ำอุ่นเป็นคืนนะครับ ตรงนี้ แต่ดูด้านหลังครับ มีคราบขูดคราบเลย ไม่หลุดนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังนี้ส่องหน้าส่องมากเลยครับ ดูง่ายนะครับ คราบแคลเซียม มือสั่น ครับ ครับ เนื้อเก่งมากนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเปียก แต่แห้งนะครับแห้งแข็งเก่งเหมือนหินเลยครับ ดูครับธรรมชาติการเปลี่ยนแปลง ดูขอบข้างอันนี้ มีเม็ดพระธาตุเศษก้านธูปครบทุกอย่างครับ การยุบการแยกการเหี่ยวการย่น ครับ ดูขอบ ดูครับ รอยแยกเห็นไหมครับมีเม็ด หน้าซองครับ มวลสารนี้หน้าซอง เห็นไหมครับ เนื้อนี้จะ งอกออกมาเอง คราบแคลเซียม ดูด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ด้านบนนี้จะขอบจะใหญ่นะครับ ดูครับ มือสั่น ด้านล่าง ผม พูดไม่เก่งนะครับแต่ว่านะครับดูจากองค์พระ นะครับ มวลสาร ธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงของเนื้อพระ ดูครับใต้ฐาน หมอน ครับมีเนื้องอกออกมาเป็นเม็ดลอย โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วผมจะลงให้ดูบ่อยๆนะครับไม่ได้ลงกล้องครับมือหนึ่งจับไฟอยู่ครับ มือสมัครเล่นนะครับแต่ชอบครับพระ ยิ่งพระสมเด็จเลยครับหน้าซองครับ นะครับ สวยมาก จตุคาม ด้านหลังเป็นพ่อจะดำ สวยนะครับเนื้อครับ เศษไม้ นะครับ มวลสารนี้ สุดยอด สวยมากๆ นี่ที่เก็บเก็บกับศรัทธานะครับ นะครับพ่อจะดำ ดูครับตัวเนื้อ อันนี้ก็ องค์ครับติดคอผมตลอดครับ ราหู พ่อจะ องค์พ่อจตุคาม นี่ก็ซุ้มคอครับ องค์นี้ก็นานแล้วนะครับ ติดคอตลอด ดูครับคาบปลูกคาบดิน คาบปลา สวยครับองค์นี้สวยมากๆเลยครับ นะครับที่ขาดไม่ได้เลยครับครูใหญ่ผม โดนเหงื่อโดนอะไรด้วยครับปะ แต่ แขวนไปสองสามวันก็กลับมา ปกติ สวยไหมครับ ด้านหลัง ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันชัยเครือแก้วนะครับ พระผมนะครับ มิจฉาชีพเยอะครับช่วงนี้ เผื่อมันเอาไปลง ดูครับเนื้อด้านหลัง หน้าส่อง ดูตาเป่าเลยครับ ดูครับ ความเก่า โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ วันชัยเครือแก้ว และมีหลวงปู่โต มีสุดๆด้วยครับนางพญาสองหน้าครับ ถูกขอบตัดครับขอบข้าง เนื้อครับการหดการแยก ถูกคาบกูครับ ดูใต้คอครับมีเส้นเอ็นเรียบร้อย ดูเม็ดกรวดเม็ดทราย ครบทุกอย่างครับ ดินเผาครับ ครับ เงินไทย ชัดนะครับ ใครสนใจผมแบ่งนะครับองค์นี้ ไม่แพงครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ